สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลย วันนี้เรามาอยู่กับ สัตว์ต่างๆ มีพี่ช้าง พี่ควาย พี่คิงคอง พี่ม้า อยู่ที่นี่ โอ้โห สวนดอกไม้สวยมากเลยนะ นี่ เรามารู้จักสีต่างๆของสัตว์กันดีกว่า นี่ พี่ช้าง พี่ช้างสีเขียว กรีน สีเขียว โอ้โห พี่ช้างร้องอย่างนี้นะ ลองให้พี่ช้างเดินมาสิ นี่ เป็นไงล่ะ สวยไหม พี่ช้างเสียงเหมือนช้างร้องยังไง ไป ไป นี่ ต่อไป พี่ควาย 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 พี่ควายสีอะไรเนี่ย น้องๆรู้ไหม เดี๋ยวพี่จะบอกนะ สีส้ม orange orange สีส้ม นี่ นี่ เดี๋ยวให้พี่ควายเดินมาบ้าง พี่ควายเดินอย่างนี้นะ แจ๋วเลยไหม นี่ ให้พี่ควายไปพักก่อน พี่ควายเดินเหนื่อยละ ต่อไป โอ้โห พี่คิงคอง คิงคองสีอะไรเอ่ย สีแดง red สีแดง สีแดง red สีแดง เดินมาเลย พี่คิงคองเดินมาเลย no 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 ส่ายหน้าอย่างเดียวเลย โอ้โห นี่พี่คิงคองยืนรอตรงนี้นะ ต่อไป พี่ม้า พี่ม้าสีอะไร สีชมพู pink pink สีชมพู ดู พี่ม้ากันนะ พี่ม้าเขาจะต้องเดินทางเรียบเลยนะ นี่ ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย